สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ วันนี้เราหอดยโสไปเลยพี่น้อง
<laughs> มาทำอะไร
มาจากห้าน
ซื้อไอติม อ่าสั่งสั่งเอาอะไร
เอา เอาโคนวานิลาหนึ่งขวดเอาอย่างช็อกโกแลตบอกแล้วก็
ช็อกโกแลตอ่า
โคนดิบช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
จ่ายตังค่ะ
ขอตั้งหน่อยปะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่โลตัสยโสธรจ้า
ทำไมใส่เสื้อสวยจังเลยคะเสื้อตัวนี้ไม่เคยเห็นใส่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย มีคนใจดีซื้อให้
ไม่เสื้อตัวนี้ไม่เคยเห็นใส่เลยมาจากไหนคะ
มีคนใจดีซื้อให้ไง อ่ะฟังฟังฟัง
ไอติมไม่ใครซื้อให้คะไอติมเนี่ย
ก็เรียกอีอย่างเนี่ยพี่น้อง
ซื้อครีมซื้อครีม
เออ นี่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 มาเจอครีมไม่ให้บัง เอ๊ะ <coughs> เอฟซีถามว่าพี่เย้าใส่ครีมอย่างท่าหนานี่พี่น้องขอใส่อันนี้
ยี่ห้ออะไรนะ ดี อี เอ็ม
นี่ว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
นี่ไง นี่แหละ
นี่แหละค่ะ ที่เอาใช้ทาหน้า
จ้า
จะมีกลางวันแล้วก็กลางคืน ซื้อที่วัสัน
จ่ายตังค่ะ
โอ้ขอชิมยังเลยค่ะ
เอ้า <laughs> หลบทางหลบทางให้น้องเขาซื้อ
อื ม อร่อยนะ
จ่ายตังยัง
โอ้ยอันนั้นอร่อยกว่า อ่านแล้ว เรียบร้อย
อ่าได้อะไรคะ ไหน
อันนี้มันเบอร์อะไรอ่ะนี่เหรอเบอร์มัน
เออใช่แหละเบอร์ยี่สิบหก
อ๋อ ใส่ได้วายุ มันได้อยู่แต่มัน
อะไรนะ
มันได้อยู่แต่มันขาดเนี่ย
ใส่ยี่สิบหกเหรอ
บัวบัวบัวได้
เธอใส่ยี่สิบแปดไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ก็มันไม่มีไง
พามาแวะแม็กพี่น้องแม็กนะครับตอนนี้อยู่
หืม
แม็ก
นี่ไงได้เสื้อแล้วตัวหนึ่ง
เออได้เสื้ออ้าวก็ซื้อให้เนาะ
สวยไหมคะ
อันนี้ซื้ออยู่นานาพันธ์นะเราไม่ได้ถ่ายเนาะ
อันนี้ซื้ออยืนหน้าห้านแต่ว่าไม่ได้ไทย
เราถ่ายดู
ลองแล้วใส่โหลดได้พี่น้อง
จ้า
<laughs> คือว่า มาซื้อกางเกงนี่ป่ะนี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะป๋า
สองพันกว่าบาทสองพันสองร้อยกว่าบาทมั้ง
สองพันสองร้อยกว่าบาท
สองพันสองร้อยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อตรงไหนอ่ะตรงไหนสวย
ไม่ตัวนี้เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ยี่สิบแปด
ตัวนี้แหละสวยมันเข้ากับเสื้อไง
นี่สวยไหม
ตัวนี้ก็สวย แต่สีดำมันเข้ากับเสื้อนะ
สีดำเหรอ
แบบนี้มีเยอะเลยไม่ใช่เหรอ
เออ
บ่แล้วหรอกพี่น้องดังได้กางเกงพี่น้องได้กางเกงมาแทนโอ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอ้ไปลองหน่อยนะ
ย นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปลองใช่ไหม ไปไปลองดู
เดี๋ยวขอไปลองหน่อยนะ ลองได้ไหม
ก็ลองก็ห้องลองไง
เดี๋ยวไปลองก่อนแป๊บนึง คือว่ามาซื้อให้เมีย
ได้กางเกงครับ ได้กางเกงพี่น้องได้กางเกงมาให้
คือว่าซื้อให้เมีย
ก็ซื้อให้เมียแล้วไงก็ ก็ซื้อ
อี
<laughs> ไม่กางเกงกางเกงกางเกงเมียนั่น มันแถมไงมันมีโปรไง
อย่ามีแผน
มันมีโปรนี่ได้ได้ตัวนี้มาดู
อย่าอย่าอย่ามีแผน ปานนั้นว่าซื้อมาซื้อให้เมีย
ได้รุ่นนี้ไปครับผมพี่น้อง
มันหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
สวยบ่ล่ะ ไปใส่ลองล่ะสวยบ่ล่ะ
ได้รุ่นนี้ไป สวยอยู่ สวยป่ะครับ มันเป็นลายได้ไงมันโอเคอยู่เนาะ ไปลองเมื่อกี้ชอบอยู่นะสวยดี
สวยไหมล่ะ ถ้าสีดำจะสวยเนาะ
ใส่เสื้อนี้สวยไหม
ไม่ใช่สีดำ อืม
ฮะมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ
อืม
จากที่ไม่ลดมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เพราะว่า เราซื้อกางเกงยีนสองตัวบิลที่ซื้อมันสามารถมาลดซื้อเสื้อได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเนี่ยซื้อให้โอ้ดีครับพี่น้อง
<laughs> ซื้อกางเกงให้ละเด็
เออไปยังจีอันซื้อเมียสามตัวแล้วอันนี้แต่ตัวแถมมันดอกแค่ว่าได้ได้นะได้น้ำเมีย
<laughs>
ซื้อให้ไหมตัวนี้
มันสีไม่สวย
ฮะ
สีไม่สวย
แต่ดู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 เห็นไหมมันดูดูลายมันสิเลย ตัวนี้ก็สวย
มีแต่ตัวสวยๆนะ
ตัวนี้สวยอยู่ นี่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 
โอ้ยพามาเสียเงินข้างนอกมันนี้เนาะ
นี่ตัวนี้ได้ไหม
โอ้ยคืออั่นคือคือมาริโอเนี่ย
เออ ตัวนี้สวยไหม
ฮะฮะฮะ
จริงอ่ะ
ฮะ
ให้กำไรชีวิตตัวเองพี่น้องให้กำไรชีวิตเจ้าของเนาะแบบ ซื้อเสื้อผ้าใส่นิดนึง
เพิ่นเพิ่นสิว่าคือมาใส่เงินฟุ่มเฟือยแท้
ฮะ
เพิ่นสิว่ามันคือมันใส่เงินฟุ่มเฟือยแท้
โมโหเปื่อยพี่น้องมันคุ้มกับราคาที่ซื้อเพราะว่าราคามันมันก็เป็นผ้าดีเนาะ
มันใส่ดีเด้พี่น้องข้อยลองเบิ่งแล้ว <laughs> บ่เคยใส่กางเกง ไม่เคยใส่กางเกง
จะได้ไหม
แพงอย่างนี้มาก่อนนะคือแต่มาลองดูแล้วคือมันใส่ดีมากไง ต
นี่ตัวินี้สวยนี่ตัวนี้สวย
ดใจ ติดใจ ติดใจผ้ามันนิ่มพี่น้อง
ตัวนี้สวยนี่จะได้ไหม มีซื้อให้ไหมเนาะ
ถ้าสีดำจะซื้อให้นะ
ฮะ
ถ้าสีดำมาซื้อให้
เดี๋ยว ไม่มีสีดำที่ไหน
สีดำอ่ะมีไหมล่ะ แลกซื้ออะไรก็ได้เหรอครึ่งราคาหรือยังไง เนี่ยตัวนี้ครึ่งราคาไหมล่ะ ถามเขาดูสิ
เป็นไงจ๊ะ
เดี๋ยวเป็นลมก่อน <laughs>
สแกนจ่ายเท่าไหร่จ๊ะ
ตัว ขี้ตัวว่ามาซื้อกางเกงให้เมียว่าซั่น
เอาก็เจ้าก็ได้เสื้อสองตัวเป็นบ่
อี สวยไหมคะ
แม็กสองตัว
งามบ่พี่น้อง
อืม สวยอยู่
ไปไปซื้อยุ่น
เดี๋ยวให้ดูตัวหนึ่งในรถเนาะ ไม่ถ่ายเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ลองแล้วใส่เลย
อืม จ้า
เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนรอดตัดขา เกิดว่าขาสั่นไร
ร้านขันด้วยกันแหละ
<laughs> เกิดว่าขาสั่นเลยตัดขา สแกนจ่ายนะ
ร้านประจำเสียตั้ม
เป็นสามชิ้นนะครับพี่อยู่ที่สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทศูนย์สิบสตางค์ครับ
สามพันหนึ่งร้อย สามพันร้อยนะเจ๊ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไงจ๊ะ
ของกู
เสียตังค์แล้วมีความสุขใช่ไหม
อะไร
เสียตังค์แล้วมีความสุขใช่ไหม
เดี๋ยวตันแล้วจะเป็นลมไง
<laughs> ของกินเยอะแยะเลย นะฮะ เอาอะไรอ่ะ
คุ้มจัด
อะไรนะ
อะไรอ่ะ เมื่อซื้อโดนัทเก้าชิ้นฟรีสามชิ้นในราคาเท่ากันหรือต่ำกว่า อ๋อ
อ๋อ
ถ้าซื้อเก้าชิ้นเก้าสองสิบแปดใช่ไหม สมมติอันละยี่สิบสอง มันจะแถมสามชิ้น
ไม่รู้ ใช่ไหม งงไหมอ่ะ
ไม่งง
<laughs> ไม่งงก็เลือกสิครับ
ก็เดี๋ยวรอคิวก่อน
อ๋อเขาเดี๋ยวเขาเลือกให้เหรอเขาหยิบให้เหรอ
เขาหยิบให้เราเป็นคนชี้ไงเขาจะหยิบให้
อ๋อจ้าจ้า
เอาอันนี้สองเอาอันนี้สอง
ค่อยเอาค่อยเอาดำดำอ่ะ
ไหนอ่ะ
ช็อกโกแลตอ่ะ เฮ้ยเอานี้ค่อย
อ๋อไม่เอาแล้วก็อันนี้สองค่ะ สองสี่หก หกแล้ว เก้าแถมหนึ่งใช่ไหมคะ เก้าสี่สาม อ๋อแถมสาม
เก้าฟรีสาม
ก็เราอ่านแล้วเราไม่คิด ว่าอันนี้ไหม
อ่า
เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะ แล้วอีกกี่ชิ้นคะ สามชิ้น เอาไหนอ่ะ
ชมพูไหม ชมพูไม่ไม่นี่ อันนี้เอายังสองอันนี้เอายัง
เอาแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ใช่ไหมคะอันนี้หนึ่งค่ะ อันนี้หนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครบยัง ครบแล้วนะฮะ
จ่ายอีกแล้วอ่ะ
วันจ่ายใช่ไหมวันนี้
โอ้มันนี้ก็เป็นวันจ่ายแบบมื้อเช้าจ่ายค่าโทรศัพท์
<laughs>
<laughs> มื้อเช้าจ่ายค่าโทรศัพท์
โอ้ยหาเราก็บาทแล้วเหรอ
แล้วก็ แล้วก็ไปจ่ายค่าครีม
โอ้ยาวใช้เน็ตเดือนละห้าร้อยกว่าบาทเองนะครับไม่ได้แพงอะไรนะครับนะ แล้วก็เมียก็เติมให้ซิมผมนะครับ
มื้อเช้าจ่ายค่าโทรศัพท์
เดี๋ยวจะบอกพี่น้องขอให้ฟังพี่น้องว่าเจ้าให้คอยใช้เดือนละร้อยห้าสิบเน็ต
อะไร
<laughs>
เมื่อเช้าจ่ายค่าโทรศัพท์ไป
โอ้ย
แล้วก็ มาจ่ายค่าครีม
อ่า
แล้วก็ค่าเสื้อ แล้วก็ค่ากางเกงมาด
นี่นี่
มื้อนี้คือจ่ายค่ะแขกพี่น้อง วันนี้วันจ่ายนะคะ
จ้า
หมดตังค์ไปเยอะมากขอเป็นลมแป๊บ
<laughs> ถึงรถแล้วจ้าจะกลับบ้านแล้วจ้าตอนนี้ นี่พี่น้องสองตัวเนี่ยไม่ได้ทายพี่น้องซื้ออยู่นะนภันยโสนี่นะไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้ออยู่ไอ้
อันนี้ซื้ออยู่นานาพันธ์นะคะ
เราไม่ถ่ายเนาะ
สวยไหมคะ
อืม
งามบ่พี่น้อง
เออ
สองพันห้าร้อยตัวนี้ ตัวนี้แพงกว่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม่เป็นไม่เป็นคนละ สีดำเหมือนกันแหละพี่น้องแต่ว่าคนละคนละไอ้ผ้า
สองพันสองกัน
แต่มันก็ยืดเหมือนกันแหละ
น่าสวยเหมือนกันแหละอันนี้มันเป็นผ้ายีนใช่ไหม
ใช่
สวยสวยสวยอยู่
ตัวนี้เบอร์อะไรอ่ะอ๋อเบอร์ M เบอร์ M ตัวนี้เบอร์ M ตัวนี้เบอร์ S
โอเคจ้าสวยจ้าสวยสวย โอเคครับพี่น้องบ่ได้มาอวดมังอวดมีอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
สวยไหม พี่น้องอย่าว่าอวดร่ำอวดรวยคือทำงานมาเหนื่อยๆใช่เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ
ก็ให้อะไรตัวเองบ้าง
แบบว่าจั่งใดล่ะพี่น้องก็ให้รางวัลเป็นกำไรชีวิตของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหามาก็ต้องใช้พี่น้องบ่ใช้เดี๋ยวมันสิปวกสิจ๋อ <laughs> หามาหามาก็ต้องใช้บ้างให้กำลังชีวิตตัวเองเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่ามาอวดร่ำอวดรวยอย่าว่าอวดร่ำอวดรวยเนาะพี่น้องเด้อ
แมนครับผม มันจะบูดครับเงินมันจะบูด เออจ้า มันบ่รวยหรอกครับคนซ้ำนี่มันบ่รวยแท้ๆชีวิตใส่ชีวิตซ้ำนี่
แม่น ผู้อื่นเขาก็สิซื้อหลายกว่านี้พู้นล่ะ
โอ้ยเราซื้อแค่นี้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ได้ทั้งสามตัวสามพัน
แต่ว่าอันเนี้ย มันสวยมันถูกใจก็เลย ก็เลยเอานะพี่น้อง
เออ ตัวนี้ก็นี่พี่น้องป้ายรถนี่
คือมัน มันสิ
มันลดราคาไม่งั้นเราก็ไม่ซื้อ
มันก็ใช้ได้โดนอยู่แหละพี่น้องมัน
พอไปเห็นราคามันลดหลายเนาะเลยซื้อเนาะ
แม่นค่ะก็
สองตัวพันกว่าบาทเอง
ใช้ได้นานอยู่แหละมันมันมันขาดบ่ขาดง่ายดอกพี่น้องบ่ซื้อซะเนี่ยมันบ่ขาดง่ายดอก
มันของเวียดแบนนะ อืมสีก็ไม่ตกง่ายเนาะ
สวยไหม ค่อยชอบตัวนี้เนาะสวยเนาะ
เออข่อยมาตัวนี้ที่แรกแล้ว
มันใส่ได้โดนโดนแฮงพี่น้องโดนแฮงอีหลี
เออนานกางเกงเหมือนกันใส่ได้นาน
ใช่ เอาพี่น้องค่ะอืม
โอเคโอเคครับผมจะกลับบ้านแล้ว
สำหรับคลิปนี้กะคลิปนี้กะบ่ได้แม่นว่ามาอวดร่ำอวดรวยเด้อพี่น้องอย่าดราม่าเด้อ
เออ ไม่ดราม่านะครับ
คลิปนี้คือ
ก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจตัวเอง
มา มาให้กำไรชีวิตเจ้าของ
สู่ต่อไป
แล้วก็อย่าอย่าอย่าว่ามามาใส่เงินบ่ซื้อของไปฝากลูกได้ได้โดนัทไปฝากอยู่ อย่าจะโดนอะไรเบิ้งนี่
แล้วก็ซื้อว่าหันเนี่ยเห็นว่าไงอย่าง
เออนี่ก็จะสิว่าเข้ามาได้เนาะ
อ๋อก็ซื้อว่าหันเนี่ยอย่าง
ซื้อโดนัทไปสองกล่องนะคะ
จ้า
เนี่ยไปให้เด็กๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่กะ เข้าไปบ้านยายอยู่แต่ว่าไม่ได้ทายเนาะ
ซื้อบักหมากไปแล้วเออซื้อหมากซื้อบักหมากกับผลไม้ไปย่าย
ซื้อซื้อบางหมากไปยายซื้อผลไม้ไปให้น้องภูมิน้องภูมิก็อยู่บ้านยายเกาเงินให้หน้ามื้อเช้านี่
เอาเงินเอาเงินลูกน้ำไปใส่
ไปซื้อขนม
ปิดเทอมโอเคค่ะ
ค่ะแต่เราไม่ได้ถ่ายเพิ่นเขียเพิ่นไม่ยอมถ่ายพี่น้อง
โอเคโอเค
ค่ะกะ คลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คลิป
subscribe ช่องโอ๊ดเยา Channel แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจแล้วก็โอ๊ดเยา Channel แฟนเพจด้วยนะคะมีสองเพจแต่ว่าตอนนี้ถือบล็อก <laughs> ค่ะ
ว่ามันยังเดี๋ยวก็ขึ้น
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ